พลเอกนิพัทธ์ทองเล็กปลัดกระทรวงกลาโหมขออนุญาตพูดกับที่ประชุมนี้2 นาทีครับผม
เรียนท่านประธานในที่ประชุมและผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่านครับ ผมพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กปลัดกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยข้าราชการ ในกองทัพนะครับซึ่งประกอบด้วยท่านรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่นั่งซ้ายมือของผม ท่านเสนาธิการทหารบกท่านรองเสนาธิการทหารบก ท่านเสนาธิการทหารเรือและผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศ ผมขอชี้แจงต่อที่ประชุมสั้นๆแค่3ข้อ นะครับข้อหนึ่ง พระราชบัญญัติกระทรวงกลาโหมปีพ.ศ. 2551 กำหนดให้กระทรวงกลาโหมก็คือกองทัพ พิทักษ์รักษารัฐธรรมนูญ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย นำมาสู่ข้อ2สถานการณ์การเมืองในขณะนี้ กองทัพ โดยท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้ยืนยัน ที่จะคิด ปฏิบัติ อยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญเท่านั้น นี่คือจุดยืน ของกองทัพ นำมาสู่ข้อ3การเสวนาเมื่อวานนี้ที่กองบัญชาการกองทัพไทย ที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านได้มีเจตนารมณ์ ที่ดีที่งาม อยากจะให้กองทัพได้แสดงบทบาท ในการรับใช้และพิทักษ์ระบอบประชาธิปไตยได้เกิดขึ้น สิ่งที่พูดจากันไปในเวทีตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ จะพิจารณาตัดสิน ท่านคิดและพิจารณาเอาแต่สิ่งสำคัญที่สุด เมื่อการเสวนาจบลง ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมด ได้ตอบคำถาม ที่ผู้คนอยากจะรู้ และท่านได้ตอบแล้วว่า กองทัพ สนับสนุนให้มีการเลือกตั้งในวันที่2 กุมภาพันธ์ ผมแถมท้ายนิดเดียว ในความตั้งใจดีในรายละเอียดต่างๆนั้นท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ยังได้ปรารภว่า กำลังพลของกองทัพมีอยู่ประมาณเกือบ 400,000 นาย ถ้ามีการเป็นห่วงมีความห่วงใย ว่าการเลือกตั้งจะไม่บริสุทธิ์ไม่ยุติธรรม ท่านก็ส่งสัญญาณในทำนองว่า พร้อม ที่จะร่วมมือที่จะทำให้การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นนั้น มีความบริสุทธิ์และยุติธรรม นี่คือสิ่งที่ผมต้องการแถลงเพียงแค่นี้ครับขอบคุณ